สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ ขอโทษที่ไม่ได้เล่นนานนะ Battle Cat นี่ ก็มีอันตราโซ ผมไม่มี cat food เพียงพอขาดอีก 250 นะถึงจะสุ่มได้ ก็ มันแพท rare ticket หนึ่งอันน่าจะได้สักอันหนึ่งนะเราต้องลองสุ่มสักบ้างนะ เราได้ตัวเดิมนะ โอเค ไม่เป็นไรนะ วันนี้ก็จะมาเล่นInto the Future ต่อกันเลย บูไปเก็บ treasure นอกรอบนะครับ เต็มแล้วนะ ได้มาเต็มเลยนะเนี่ย <laughs> ขาดอีก3ด่าน ก็ไปเทอร์กี้ตุรกีนั่นเอง ก็ช่วงนี้ก็ใกล้สอบแล้วนะ อาจจะลงคลิปน้อยนิดหนึ่ง ก็ด่านนี้ก็เป็นม้าธรรมดา ไม่รู้ผมจัดทีมอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้ เอาตัวอะไรมาบ้าง ต้องลอง เอาอะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะ แต่ที่รู้มันไม่รู้ว่าโจมตีเอเลี่ยนได้ไหมนะ ตอนนี้ก็เพิ่งพิซซ่าแคท มันน่าจะผ่านได้นะ นี่บายไทไททันแคทก็ เดอะเบสใช้ได้ มีกลัวจิงโจ้เอเลี่ยนนั่นแหละ ที่มันค่อนข้างยาก จิงโจ้เอเลี่ยน นะเรามีตังค์ซื้อแล้ว จิงโจ้เอเลี่ยนโจมตีหมู่ด้วยนะ โจมตีแรง โจมตีเด้งอ่ะ <laughs> นะตอนนี้เราก็หวังพึ่งเงินจากหมาพุดเดิ้ล2ตัวนะ นี่เราแต่จิงโจ้มันมาเยอะมากเลยนะ เรามีแค่โล่อันเดียว นี่แน่ จะว่าไปจิงโจ้มันก็ถึกนะเนี่ย มันเด้งพอดีเลย ในเนี่ยเพิ่งชมเมื่อกี้นะ เราว่าเราสู้ได้ แต่จิงโจ้มันเริ่มเยอะแล้วทุกคน จิงโจ้มันเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวเราน่าจะผ่านได้ ตอนนี้เราก็แค่ ตามล่าไปจนถึงด่านสุดท้าย เราก็น่าจะต้องไปเล่น ไปเล่นซอมบี้กันบ้าง รู้สึกว่าเราจะยังไม่ได้เล่นซอมบี้เลย เอาผ่านแล้วเรียบร้อยเราได้ 110,000 EXP นะ เรายังไม่ได้ treasure ใดด่านนี้ ไปดูไบนะฮะ ไปเริ่มกันเลยดูไบ ดูไบจะมีอะไรไหม เป็นรูปปั้นหนึ่งอัน โอเค รูปปั้นทองด้วยนะ แรดหนึ่งตัวน่าจะ ถือเอาเรื่อง มันส่งไปตัวเดียวเอง เราสามารถปั๊มเงินจากแรดได้ วันฮอนตัวนี้นั่นเอง มันโจมตีแรงเหมือนกันนะ อูดเอเลียน เราไม่เคยเจอนะเนี่ย เคยเจอแค่ใน Legend Stage นะฮะ รู้สึกว่างานนี้จะเป็นงานยากของเราแล้วจะสำหรับอูดยักษ์ อูดเอเลี่ยนนะไม่ใช่อูฐยักษ์ ตอนนี้ แม้แต่แรดตัวเดียวยังตีไม่เข้าเลยทำไงดี มีแค่แรดจะโจมตีเข้าจะเอาเงินยังไงเนี่ย ได้แล้วแรดได้แล้วฮะ เราต้องส่งไอ้ ส่งผิดตัว ผมส่งตัวฟรีไปมันโจมตีไกลจนถึงอูฐได้ โอเค เรือนผิดสล็อตนะ เหลือแค่แรดเอเลี่ยนซึ่งมันถึกกว่าแรดแดงอีก หรือเปล่าหรือมันเลือดเท่ากันแต่เราคิดไปเอง เอ้ยมันถึกนะไอ้แรดแดงเนี่ยเอ้ยแรดเอเลี่ยนมันถึก ทุกคน มันถึกจริงๆ มันถึกนะเนี่ย เอ้ยถึก ได้ที นี้เราก็เหลืออูดเอเลี่ยน อูดเอเลี่ยน อูดเอเลี่ยนมันโจมตีแรงนะ เราก็หวังว่าเราจะทำให้มันเด้งได้โอ้โห บูขนาดไหนโจมตีไกลด้วย มันเด้งแล้วถือเป็นข่าวที่ดี อูดอะไรตัวใหญ่ๆหรือปกติของมัน ไม่รู้นะ อูดอะไรตัวใหญ่เท่านี้ <laughs> โดนแคทกอตกใจหมดเลย ออกให้เดาออกเลยออกเลยออกเลย ไม่นะ แล้วผมจะเอาอะไรไปโจมตีเนี่ย ไอ้ตายตีมันโจมตีหมู่โจมตีแรงขนาดนี้ อุ้ม มันยังได้บัฟโจมตีแรงอีกเมื่อมันใกล้ตาย โอ้โหมันจะเกินไปแล้วนะ มันจะเกินไปแล้ว ในโจมตีแล้ว เราอุ่นใจแต่ว่ากลัวมันโจมตี one hit one kill อะสิ มันโจมตีแรงนะฮะ ส่วนบาบูดีไม่รู้ว่ามันโจมตีถึงหรือเปล่าด้วย เราต้องลุ้นนะ ว่ามันไม่โจมตีแรงมาก นี่เนี่ยโอ้โห มันโจมตีเราไกลเกินโอ้โหยังเดินไม่ถึงเลยมันโจมตีตึกตึกตึกตาย เอายีราฟแคทไป เฮ้ยไลออนเปลี่ยนชื่อแล้วนี่ ลุยอีกรอบนึง มันเริ่มตีแรงแล้วทุกคน เฮ้ย ยีราฟยีราฟ the best โอ้โห ยีราฟ นายทำดีมาก เย้ยีราฟนี่คือการทิกตีเร็ว <laughs> ไม่รู้ว่ามันผ่านได้ไงนะเอายีราฟมาเข้ามาสามารถตีไกลได้เฮ้ยสามารถตีเร็วได้แล้วเราก็ผ่านอย่างงงๆไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่ได้อะไรเลยนะในด่านเมื่อกี้ก็อินเดียนะอีกด่านหนึ่งแล้วกัน สำหรับวันนี้ไม่รู้วันนี้มันจะยากไปไหนเจอไอ้ ลามะหนึ่งตัว แทบไปไม่เป็นเลยวันนี้เกือบไม่รอดเพราะ เกือบไม่รอดแล้วนะ เราควรเอา Hacker Cat มาเข้าทีมด้วยช้างสวัสดีจ้า เราส่งเร็วเกินไปไหมช้างมันต้อง2ตัว3ตัว น่าจะเร็วไปนะ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือตีช้างให้ตาย เพราะว่าบอสน่าจะช้างนี่แหละ <laughs> บอสสำหรับเลยช้างดำครับทุกคน enemy ใหม่ช้างดำอู้ ช้างดำครับพี่น้อง เราว่าเราน่าจะปราบโดยการ ใช้พิซซ่าแคท แล้วก็มันก็ค่อนข้างตีไกลเลยนะ ช้างดำค่อนข้างตีไกลนะทุกคน ตีไกลกว่าช้างปกติหรือเปล่าไม่รู้ ช้างไม่กระทบกระเทือนจากขีปนาวุธเลยสักนิดเดียว แต่ที่รู้ช้างมันเริ่มทวีคูณสแต็กกันแล้ว5ตัวนะตอนนี้ แล้วภาวนาให้ช้างไม่มาเพิ่มมันก็มาเลยนะ6ตัวแล้วจังหวะนี้ เอาไงล่ะทีนี้ห้ามให้มันโดนโอ้มันเด้งแล้วสวย แต่ว่าเราน่าจะต่อกันได้อยู่เนื่องจากช้างมันเริ่มตายแล้วนะ ยกเว้นมันจะมีบอสที่เราสู้ไม่ได้ แล้วนี่แหละบอสนะคือผม อย่าให้พูดมันเป็นลางเลยนะ รู้สึกว่าเรายังไม่ได้ซื้อ Hacker Cat เลย ก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่า enemy มันค่อนข้างตีใกล้นะเราซื้อไปเถอะ อะไรกันเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้ช้างดำตีแรงนะฮะโอ้ตี เราว่ามันก็ค่อนข้างตีแรงนะแต่ว่ามันตายแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โอ้เจอลามาเอเลียนถ้าไม่ผ่านคือจบนะคลิปนี้ <laughs> เรายังมาผ่านด่านอินเดียได้ อยู่แต่ cat food 10อัน XP 120,000นะโอ้ไปอัปเกรดแมวกันเถอะ เนปาลแล้วกันต่อติดใจแบบ enemy มันค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าแบบมีบอสเนี้ยจบเลย น่าจะรู้ว่าประเทศเนปาลมีเอเวอเรสต์ซึ่งเอเลี่ยนกินอยู่ ไปกินเป็นน้ำแข็งใสเลยปะโท มีหมาหมึกนะฮะ enemy ตัวที่1นะฮะเมื่อกี้ดูมี6ตัว ดูซิว่าเราจะมีอะไรบ้างมีหมาสวรรค์นะตัวที่2แต่ว่ามันค่อนข้างถึกแล้วนะฮะแล้วมันค่อนข้างตีแรงแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ประมาทฮิปโปตัวที่3นะ เราซื้อ Titan Cat มาก่อน นี่เป็น enemy ที่เราสามารถต่อก่อนได้แต่ว่าเลือดมันเยอะ ต้องทำใจว่าเลือดมันเยอะขึ้นแล้วก็ ฮิปโปเอเลี่ยนฮิปโปสวรรค์ตัวที่4นะ ก็ตอนนี้พยายามให้มันตาย เอาเงินมาก่อนเลยตอนแรก แมวน้ำตัวที่5เหลืออีก1ตัวนะตอนนี้น่าจะบอส แต่จะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มผีเสื้อน่าจะไม่มีบอสแล้วฮะ แต่ว่าต้องผ่าน stack นี้ให้ได้เราจึงจะผ่าน แต่ว่ามันยังไม่ตายเลยนี่ ฮิปโปก็เริ่ม stack กันแล้ว นี่คือความลำบากขั้นหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันไม่ตายสักตัวโอเคเริ่มตายแล้ว มันเริ่มเด้งแล้วมันเริ่มเด้งแล้วสวยสวยสวย เอ๊ะหรือว่ามันจะมีบอสอีกหนึ่งตัว มันโค้ง6แล้วนะนับอยู่ ขอให้มันครบ6แล้วไม่ต้องมีบอสนี่ขี้เกียจขี้เกียจไม่ต้องมีบอส นะฮะ ต้องมีบอสแต่ผีเสื้อมันถึกจังหรือว่าเราตีไม่โดนเลย ผีเสื้อมันโจมตีหมู่ด้วยนะผีเสื้อ ฮิปโปมันเริ่ม stack กันแล้ว ทำยังไงดีโอ้ไม่นะไททันเราก็ตายแล้ว แต่มันก็ตายไปเยอะเหมือนกันแต่มันส่งมาเรื่อยๆเลย เราได้ตัวตีหมู่แล้วถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีสุดๆตรงไปเลยปุ่มขีปนาวุธ yes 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 เอานี่ไปด้วย เพื่อความชัวร์ในการผ่านด่าน ชาดา เฮ้ยเราว่าเราผ่านด่านแล้วด่านเนี้ยนี่เราจะได้ปิดคลิปกันแล้ว นี่ 7,000 ไปบุกฐานมัน เรากำลังจะผ่านด่านนี้อย่างสมบูรณ์แต่หมาหมึกมันถึกเอาเรื่องเลยเลย ไอ้ผีเสื้อเริ่มเยอะผีเสื้อเริ่มเยอะ ทีนี้เราก็แค่ผ่านด่านให้ได้ เราก็จะผ่านแล้ว แต่ว่ามันจะสแปมผีเสื้อมาซึ่งเราต้องตีฐาน เรียบร้อยฮะ ใช้ CPU นี่ก็วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ประเทศไทยครับดัดเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ กับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกด Like กด Sub ด้วยนะครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ